สวัสดีทุกคนค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิป สิบสอง ราศีกันอีกครั้งนึงนะคะ คลิปนี้จะพูดถึงเรื่องของดาวเกตและดาวศุกร์ย้ายราศี เป็นของชาวราศีตุล เดี๋ยวเรามาดูว่าดาวสองดวงเนี่ยย้ายแล้วจะมีผลยังไงกันบ้าง อ่า เราเริ่มต้นที่ดาวเกตก่อนนะคะ วันที่ สี่ ธันวาคมเนี่ย ดาวเกตจะย้ายจากราศีพิจิกไปอยู่ที่ราศีตุล ซึ่งไปกุมลัคนาของคุณเองเนี่ย ก็มองได้อย่างนี้ว่า อ่า บางคนเนี่ยอาจจะมีความเครียดวิตกกังวลหรือมีความหงุดหงิดเกิดขึ้นได้ง่ายก็ได้ ตอนที่ดาวเกตไปกลุ่มรักเนี่ย หรือบางคนน่ะอาจจะมีการ อืม ไปบูชาหรือ บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละ อาจจะเป็นเรื่องในประเภทพวกเครื่อง เอ่อ เครื่องรางวัตถุมงคลของขลังต่างๆ หรือ บางคน สายมูอาจจะมีการไปมูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แต่ละคนนับถือนะคะ รวมถึงบางคนก็อาจจะมีการไปสักยันต์ที่เห็นไหม อ่า ไปลง อาจจะเป็นลงณเมตตาก็ได้ หรือลงยันต์ที่ เอ่อ บนฝ่ามือในเรื่องของโชคลาภ เมตตามหานิยมต่างๆ เรื่องการค้าขายต่างๆเกิดขึ้นก็ได้เหมือนกัน แล้วก็บางคนเนี่ย ก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองตัวคุณเองอยู่ด้วยนะคะ หรือบางคนน่ะ อาจจะมีการสัมผัสเรื่องของสิ่งลี้ลับเร้นลับได้ อันนี้ต้องบอกก่อนนะ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะ เพราะว่าจะมีแค่ไม่ได้ทุกคน อาจจะเป็นแค่บางคนเท่านั้น หรือบางคนน่ะ ดาวเกตกลุ่มรักอะ บางทีคุณก็อาจจะมีความคิดอะไรแปลกๆของคุณเกิดขึ้นมาก็ได้ รวมถึง คุณอาจจะได้มีการ อืม อยากจะเดินทางไปในต่างถิ่นต่างแดนเกิดขึ้นก็ได้นะคะ อันนี้ก็ต้องดูนะ ของแต่ละคนเป็นเรื่องอะไร หรือบางคนเนี่ย อาจจะมีการได้พบปะ คนเก่าๆที่คุณเคยรู้จักมาแล้วก็ได้เหมือนกัน อันนี้ก็คือสำหรับดาวเกตนะคะ ทีนี้ดูที่ดาวศุกร์กันบ้าง ดาวศุกร์อ่ะ วันที่ ห้า ธันวาคมเนี่ย จะย้ายจากราศีธนูมาอยู่ที่ราศีมังกร ก็จะได้ตำแหน่งเทวีโชค ได้ตำแหน่งเทวีโชคเนี่ย ทีนี้ศุกร์อยู่ในเรือนเสาร์เนี่ย มันก็จะเป็นเรื่องของคู่เสี้ยนศัตรูเอง หรือ คู่ขัด คู่ขัดแย้งก็ได้ ทีนี้ของคุณเนี่ย ดาวศุกร์เป็นเรื่องอะไร ดาวศุกร์คุณเป็นดาวเจ้าเรือนตนุ กับดาวเจ้าเรือนมรณะ มาอยู่ในเรือน พันธุ อ่ะ ตนุอยู่พันธุเนี่ย บางคนเนี่ย บอกเลยว่า ช่วงนี้คุณอาจจะอยู่กับบ้านก็ได้ อาจจะมีการไม่อยากจะไปไหน มีการ เอ่อ จัดบ้านตกแต่งบ้านเกิดขึ้น หรือบางคนก็อาจจะมี การซ่อมแซมบ้านเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นก็ได้ รวมถึง เอ่อ เรื่องของรถ เรื่องที่ที่ดินที่ทำงานต่างๆก็ได้นะคะ หรือบางคนเนี่ย เอ่อ คุณพ่อคุณแม่คุณเอง หรือคนในครอบครัวเนี่ย อาจจะมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันก็ได้ หรือบางคนเนี่ย บางทีอ่ะคุณจะมี โชคจากผู้หญิงหรือเพศทางเลือกที่สาม นำสิ่งของหรือของกินของใช้มาให้คุณที่บ้านก็ได้นะคะ แต่อันนี้คือต้องดูแต่ละคนนะว่าเป็นเรื่องอะไรนะ เพราะว่า ไม่รู้ว่าการดำเนินชีวิตของแต่ละคนเนี่ยเป็นแบบไหนนะ เพียงแต่บอกงี้ หรือบางคนเนี่ย คุณอยู่บ้านอย่างเงี้ย ที่ เอ่อ ดาวศุกร์กับดาวเสาร์เนี่ย ที่เป็นคู่เส้นศัตรูอะ คู่ขัดแย้ง บางทีคุณอยู่กับบ้านอ่ะ อาจจะมีแบบญาติพี่น้องหลายคน บางทีเขาวางของไม่ ไม่เป็นที่เป็นทาง คุณก็อาจจะมีการหงุดหงิดเกิดขึ้นได้บ้าง เพราะว่า อ่า เนื่องด้วยการวางของที่ไม่เป็นระเบียบก็ได้ นี่คือของแต่ละคนนะ หรือบางคนจะมีความกังวลในเรื่องของอ่ะ เอ่อ เรื่องของคนในครอบครัวคุณเอง หรือเรื่องรถบ้านที่ดินที่ทำงานต่างๆก็ได้ อาจจะมีความกังวลในเรื่องอะไร ก็ต้องไปดูนะคะ ทีนี้ ดาวศุกร์เองก็เป็นดาวเจริญมรณะ มรณะมาอยู่ในพันธุเนี่ย ในมุมบวกเนี่ย ก็บอกกันก่อนว่า มรณะหมายถึงว่าการเปลี่ยนแปลง การเดินทางต่างถิ่นต่างแดน หรือมีเกณฑ์ห่างกันเกิดขึ้นเนื่องด้วยสาเหตุอะไรของแต่ละคน ก็มองนี้ว่าอาจจะมีบุคคลอื่น หรือตัวคุณเองก็ได้นะคะ อ่า แล้วก็ เหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งน่ะ ทำให้คนในครอบครัวคุณน่ะ มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น หรือ มีการเดินทางต่างถิ่นต่างแดน อาจจะมีเกณฑ์ห่างกันเกิดขึ้นก็ได้ แต่ความเกิด ห่างกันเกิดขึ้นเนี่ยก็อาจจะความกังวลใจเป็นห่วงเกิดขึ้นก็ได้นะคะ แต่ถ้าเรามองในมุมลบปุ๊บ มรณะนี่หมายถึงอุปสรรคโรคภัยก็ได้ จะเกิดขึ้นกับคน ภายในครอบครัวของคุณเอง หรือเกิดขึ้นกับรถ บ้าน ที่ดิน ที่ทำงานก็ได้ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะเกิดจาก บุคคลอื่น หรือตัวคุณเองก็ได้ หรือเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งก็ได้ ทำให้เป็น มีปัญหาเกิดขึ้นกับ คนในครอบครัวคุณเอง หรือรถบ้านอย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่น สมมติ เพื่อนคุณ มายืมรถคุณไป แล้วคุณให้เขาไปใช้ผลปรากฏว่าเขาขับรถไปเนี่ย ไม่ระมัดระวังอาจจะไปเฉี่ยวชนอะไรก็ได้ มันก็มีเป็นไปได้เหมือนกัน อันนี้คือก็ต้องดูว่า ให้ไปปรับเปลี่ยนตามหน้างานแต่ละคนว่าเป็นเรื่องอะไรนะคะ แต่นะคิดว่าถ้ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรก็ตาม ขอให้ทุกคนเนี่ย มีสติคุยกันด้วยเหตุและผลและหาทางแก้ไขปัญหาตรงนั้นน่ะ ปัญหาตรงนั้นมันจะคลี่คลายไปทางที่ดีได้ ทีนี้ถ้ามุมมองหนึ่งทางโหราศาสตร์เนี่ย ดาวศุกร์เนี่ยก็หมายถึงเรื่องของเงินสดก็ได้ หรือเรื่องความรักก็ได้อ่ะเรามาดูถ้าเรามองในเรื่องของเงินเงินบ้าง บางทีอ่ะคุณเองอ่ะจะมีการได้เงินจากผู้หญิงหรือเพศบุคคลเพศที่เอ่อเพศเขาเรียกเพศทางเลือกที่สามก็ได้ บุคประมาณนี้ก็จะมีเงินเข้ามาตรงนั้น แต่บางทีมันอาจจะเป็นรูปแบบไหนล่ะ หรือเราไปก็ได้ไปกู้เงินไหมอ่าหรือคนในครอบครัวเราไปกู้เงินกับใครหรือเปล่า เพราะว่ามันก็มองว่าอยู่ในเรือนเสา มันอาจจะมีความกังวลนิดหน่อย หรือคุณรอการช่วยเหลือจากใครที่แบบว่าจะเอาเงินมาให้อย่างเงี้ย หรือจะเอาเงินมาคืนก็ได้ คือก็ต้องดูว่าแต่ละคนเป็นเรื่องของอะไรนะอ่าหรือบางคนเนี่ยจะได้ซื้อรถก็ได้ในช่วงนี้ แต่คุณน่ะอาจจะซื้อในลักษณะว่าเป็นเงินผ่อนหรือเปล่า หรือซื้อรถมือสองหรือเปล่า ทีนี้ถ้ามองในเรื่องของความรักบ้าง ความรักเนี่ยนะก็เลยมองว่าถ้าอย่างคนคนมีคู่นะ ถ้าดาวศุกร์อยู่ตำแหน่งนี้บางทีบางคนก็อาจจะมีความกังวล มีความเครียดวิตกกังวลเรื่องความรักเองก็ได้ หรือมีการน้อยอกน้อยใจกันเกิดขึ้น ทีเนี้ยการน้อยอกน้อยใจกันเกิดขึ้นน่ะนะอยากให้มองดูว่าสาเหตุน่ะมันคือเรื่องอะไร ถ้ามันเป็นมันเป็นเรื่องที่ว่าไม่หนักหนาสาหัสเนี่ย มีอะไรค่อยๆคุยกัน เจรจากันมานั่งคุยกันดีๆเนี่ย ปัญหาเรื่องการน้อยอกน้อยใจเนี่ยมันก็จะไม่เกิดขึ้นได้นะ อันนี้ก็ฝากไว้นะคะ ส่วนคนโสดเนี่ยนะก็มองอย่างนี้ คุณเนี่ยอาจจะมีคนเข้ามาคุยคุณ แล้วคนที่เข้ามาคุยคุณคนเนี้ยเขาอาจจะเป็นคนที่มีเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ หรือเป็นคนที่ความรักเนี่ยเขาผิดหวังมาตลอด หรือพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะ หรือคนคนเนี้ยเขามีโรคประจำตัวไหมอ่ะหรือเขาอาจจะเป็นคนที่กำพร้าคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ แต่ทีนี้คือก็ต้องดูชีวิตจริงของแต่ละคนด้วยเป็นเรื่องอะไรนะคะ อันนี้ก็ต้องฝากไว้นะ แต่ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเนี่ย คุณต้องใช้ระยะเวลาในการศึกษานิสัยใจคอกันให้ดีๆ ทีนี้ถ้าเรามองในเรื่องของบางคนเนี่ยไม่ได้มีความรักเข้ามาเกี่ยวข้อง คือไม่สนใจเรื่องความรักละ ความรักใช่ไหมเอาละ มันอาจจะเป็นเรื่องของ หุ้นส่วนก็ได้ ถ้าเป็นหุ้นส่วนเนี่ยอาจจะมีเพศหญิงหรือเพศทางเลือกที่สามเนี่ยเขาแนะนำหุ้นส่วนให้คุณเองก็ได้ แต่คุณก็ต้องดูว่าหุ้นส่วนที่เขาแนะนำมาเนี่ย เป็นคนยังไง หาประวัติให้ดีๆ และเขามาชวนลงทุนอะไร ก็ศึกษาให้ดีๆว่ามีการลงทุนแบบนี้เกิดขึ้นไหม คือพูดง่ายว่าตัดสินใจให้ช้าหน่อย มันจะได้ชัวร์ๆ จะได้มีปัญหาตามมาได้นะคะ อันนี้ก็คือตามนี้นะ ทีนี้ เราก็ย้อนกลับดูนิดหนึ่งว่า เห็นไหมคะ ดาวอังคารเนี่ย ที่น้าบอกว่าดาวอังคารเขามีผลในทางเร็งด้วยอ่ะ พอดาวอังคารศุกร์ย้ายไปตรงนี้ปุ๊บ อังคารเนี่ยก็จะเร็งกับศุกร์เรื่องอะไร ดาวอังคารคุณอ่ะ เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินกับเรือนปัตตนิ อ่ะ เรียงตนุ เรียงเรือนตนุ เรียง เรียงดาวศุกร์ ซึ่งดาวศุกร์เป็นเรือนตนุกับมรณะใช่ไหมคะ อ่ะ เรียงตัวคุณเนี่ย นะก็เลยว่าตัวคุณน่ะอาจจะมีเงินเข้ามา มากน้อยเนี่ยไม่เท่ากัน แต่คุณได้เงินมาแล้วนะ เงินคุณน่ะจะต้องไปจ่ายในเรื่องของ ค่าประกันรถ อ่า ค่าอะไร ค่าประกันรถก็ได้ หรือค่าซ่อมแซมบ้าน รถที่ดินอะไรก็ว่ากันไป หรือ ค่าประกัน บ้านก็มีใช่ไหม อ่า หรือเป็นค่า อ่า ค่ารักษาพยาบาลเกิดขึ้นก็ได้ แล้วก็บางคนเนี่ย อาจจะต้อง เอ่อ ไปช่วยจ่ายในเรื่องของ อ่า การติดต่อประสานงาน หรือจะช่วยไปจ่ายให้กับคู่ครองของคุณเองก็ได้ หรือไปจ่ายในเรื่องกับ หุ้นส่วนก็ได้เหมือนกัน คู่ครองเนี่ยบางทีอาจจะไปจ่ายในเรื่องของการรักษาพยาบาลเกิดขึ้นก็ได้นะคะ แต่ทีนี้คือต้องดูว่าของแต่ละคนเป็นเรื่องอะไร อาจจะเป็นคนจ่ายเรื่องของหนี้สินคู่ครองเองก็ได้เหมือนกัน หรือคู่ครองคุณปัญหาอะไร แต่ต้องใช้เงินเนี่ย คุณก็ต้องเอาไปจ่ายตรงนี้ เพราะอาจจะมีเงินเข้ามา แต่ทีนี้นะมองว่าสิ่งที่คุณจ่ายเนี่ย เป็นสิ่งที่คุณ เอ่อ เขาเรียกว่าเต็มใจที่จะจ่ายกันออกไป เพราะอะไร อังคาร กับศุกร์เนี่ยก็เป็นคู่มิตร การเงินที่คุณ ที่ไม่ไปเกี่ยวข้องเนี่ย มันก็เป็นการเต็มใจที่จะจ่ายออกไป หรือบางคนเนี่ย พูดง่ายๆว่าถ้ามีเกณฑ์เงินคุณหายเนี่ย ถ้าสมมติไปทำอะไร เงินคุณ ตกหล่น หรือเงินหายกระเป๋าเงินหายเงี้ย คิดว่าคุณน่ะจะได้เงินตรงนั้นกลับคืนมา นะคะ หรือคุณอาจจะมีการเดินทางเนี่ย เดินทางไปท่องเที่ยวอะไรกับ คู่ครองคุณเองเนี่ย คุณก็อาจจะต้อง ก็ได้มีการช่วยกันจ่าย ช่วยกันแชร์ก็ได้ คือไม่ได้หนักที่ตัวคุณคนเดียวแบบนี้ ต้องบอกงี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี อังคารกับ อังคารเล็งศุกร์เนี่ยเป็นเรื่องดีเป็นคู่มิตร มันก็มีการที่จะช่วยเหลือกันในเรื่องของการเงินอะไรเงี้ย คือไม่ได้หนักฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ อันนี้คือดูนะ อ่ะ ก็คือคลิปนี้ สำหรับดาวเกตกับดาวศุกร์ย้ายก็มีแค่นี้นะคะ ยังไงก็ไว้เจอคลิปหน้า ก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะ ที่เข้ามากดติดตาม กดแชร์ต่างๆ ที่เข้ามาชมคลิปด้วย แล้วก็ขอให้คุณเนี่ยพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์นะคะ ในคลิปนี้เนี่ยถ้ามันมีเรื่องของเสียงอะไรบ้าง ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ